นิยายเสียงเรื่องขอแค่ได้รัก แต่งโดยกอใจ บทที่ห้า ข่าวลือ ตอน หนึ่งทับสอง กวินอุตส่าห์ถือมงกุฎดอกหญ้าที่เขานั่งทำอยู่เป็นชั่วโมงไว้ในมือตลอดการเดินทางจากบ้านเขาจนมาถึงคอนโดของอนัญญา เขาไม่กล้านำมันใส่กระเป๋าเป้ใบเก่าของเขาเพราะกลัวดอกจะช้ำก่อนถึงมือผู้รับ แต่ตอนนี้กลับหย่อนมันลงทิ้งถังขยะหน้าคอนโดมิเนียมนั่นเอง เขายังจำได้ดีว่าเมื่อตอนเด็กๆ อนัญญาภาคภูมิใจกับมงกุฎดอกหญ้าที่พ่อเธอทำให้เป็นอย่างมาก เห็นเธอใส่เดินผ่านไปผ่านมาในซอยแทบทั้งวัน นึกอยากแกล้งจึงเอื้อมมือไปหยิบมงกุฎบนหัวเธอมาควงเล่น เท่านั้นเองเด็กหญิงก็ร้องไห้โฮออกมาทันที เขาต้องรีบนำมงกุฎนั้นใส่กลับคืนให้แทบไม่ทัน แต่บัดนี้เธอคงจำมงกุฎดอกหญ้าที่เคยชอบนักชอบหนาไม่ได้แล้วกระมัง มงกุฎที่ทำด้วยดอกหญ้าไร้ราคา ผูกบิดเกลียวด้วยก้านไม้ มันจะไปมีค่าเท่ากับช่อกุหลาบสีขาว ช่อละหลายพันแบบนั้นได้อย่างไร กวินเดินทางกลับบ้านทันทีด้วยรถตู้เที่ยวสุดท้าย อารมณ์ในขณะนี้ช่างแตกต่างจากตอนขามายิ่งนัก เมื่อช่วงบ่ายหลังจากวางสายจากอนัญญา เขาก็ตัดสินใจว่าจะขอไปนอนค้างที่คอนโดมิเนียมของเธอ แล้ววันรุ่งขึ้นจะได้ขับรถพาเธอกลับบ้านมาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตของพ่อเธอ ก่อนเดินทางเขาคิดวนไปวนมาถึงสิ่งที่วรุษเพื่อนรักได้เคยพูดเอาไว้ ที่เขาไม่ยอมมีแฟนมาเลยก็อาจเป็นเพราะรอมึงอยู่ก็ได้นะเว้ย นั่นสิเธอไม่เคยคบหาใครเป็นแฟนมาก่อนเลย เมื่อก่อนรู้ว่าเธอไม่ค่อยมีเวลา เพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงาน ทั้งงานประจำและงานพิเศษ แต่ สองสาม ปีมานี้เขาก็เห็นว่าเธอว่างมากขึ้น เนื่องจากเริ่มทำงานพิเศษแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นเธอมีใครอยู่ดี หรือว่าเธอจะรอเขาอย่างที่วรุษพูดไว้จริงๆ คิดแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าครั้งนี้แหละจะหาโอกาสบอกรักเธอให้ได้ แต่เนื่องจากไม่เคยจีบผู้หญิงมาก่อน ไม่รู้จะเริ่มยังไง จึงต้องหาที่ปรึกษา จะปรึกษาอะไรก็เร็วๆเข้าไอ้วิน กูต้องเข้าประชุมอีกสิบนาที วรุษเร่งเพื่อน เออ เอออาเอออาอยู่นั่นแหละ อะไรของมึงฮะ คือมึงว่ากูควรสารภาพรักกับเขาใช่ไหมวะ เขาพูดออกมาจนได้ เขาไหนวะ มึงจะไปสารภาพรักกับผู้ชายคนไหนเหรอ นี่กูจริงจังนะไอ้รุด ฮ่าฮ่าฮ่า กูล้อเล่น ได้เลิกสักทีนะมึง แล้วทำไมอยู่ดีๆ เกิดอยากจะบอกรักอันนาขึ้นมา ตั้งนานไม่เห็นบอก ก็มันไม่กล้า กลัวเสียเพื่อน คนจะไปสารภาพรักตอบเสียงค่อย อ้าว แล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วเหรอ ที่ปรึกษาถามเสียงดัง ก็กลัวอยู่ แต่คิดว่าเป็นเพื่อนกันมานานขนาดนี้ ถึงเขาไม่รับรัก แต่ยังไงก็คงไม่ตัดขาดกันหรอกมั้ง เขาพูดแบบไม่มั่นใจ อืม กูก็ว่าถ้าอันนาเขาจะไม่รักมึงแบบแฟน เขาก็คงไม่เลิกคบมึงเป็นเพื่อนหรอก แต่เออ กูเคยได้ยินมานะ ว่าคู่รักที่ยั่งยืนมักจะมีพื้นฐานจากความเป็นเพื่อนมาก่อน จริงเหรอ สายตาเขามีความหวังขึ้นมาทันที แล้วก็ถามต่อ แล้วกูควรบอกรักเขายังไงดีวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอวินเอ้ย จีบผู้หญิงไม่เป็นละสิ ไม่มีประสบการณ์ก็อย่างนี้แหละ กูแนะนำนะ ว่าให้ไปหาเขา ถือดอกไม้ติดไม้ติดมือไปสักช่อ แล้วก็เอากีตาร์ไปเล่นเพลงให้เขาฟัง บอกรักผ่านเพลงไง กูก็ทำอย่างนี้กับน้ำหวานนะ แต่กูเล่นกีตาร์ไม่เป็น เลยเปิดซีดีให้ฟังแทน เขาแนะนำอย่างมั่นใจว่าวิธีที่เขาเคยทำสำเร็จ เพื่อนเขาก็ต้องทำสำเร็จด้วย โห เอากีตาร์ไปเล่นเลยเหรอ กูเขินว่ะ แค่คิดกวินก็หน้าแดงแล้ว ด้านได้อายอดนะมึง ถ้ายังไม่อยากเล่นกีตาร์ ก็เอาแค่ดอกไม้ไปให้ก่อนก็ได้ ดูทีท่าก่อนว่าเขาจะว่ายังไง แล้วถ้าเขาปฏิเสธล่ะ กูต้องทำไงต่อ หนุ่มหน้ากวนเริ่มใจฝ่อขึ้นมา ก็ตามตื้อสิวะ เหมือนกูนี่ไง น้ำหวานขอกูเลิก กูก็ตามตื้อจนเขาใจอ่อนนั่นแหละ อะไรก็ตามที่เขาทำได้ เขาคิดว่ามันต้องได้ผลกับเพื่อนเขาด้วย มันไม่เหมือนกันนะเว้ย น้ำหวานน่ะ เขารักมึง ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ที่ขอเลิกก็เพราะแม่มึงไม่ชอบเขา แต่อันนานี่กูไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไง กล้าๆหน่อยดีวะไอวิน มึงรักเขาอยู่คนเดียวกูรู้ ถ้าไม่นับพี่อะไรนะ ที่มาจีบมึงก่อนแล้วมึงยอมคบด้วยสองสามอาทิตย์นั่นน่ะ วรุษพยายามทบทวนความจำ พี่บี เขาหมายถึงรุ่นพี่สาวปีสี่ที่มาจีบเขาตอนเพิ่งเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆ ทีแรกเขาไม่ได้สนใจเธอเลย แต่เมื่อโดนเธอตื้อหนักๆเข้า ก็เลยลองคบดู ปรากฏว่าไปไม่รอด เออ นั่นแหละ มึงรีบๆบอกอันนาไปเลยว่าคิดยังไงกับเขา ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะเว้ย ใช่ว่าเขาไม่คิดอยากบอกความรู้สึกของตัวเองให้เธอได้ร่วงรู้ แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อตอนที่รู้ตัวว่าแอบหลงรักเพื่อนสนิทแบบจริงๆจังๆ มันคือตอนที่เขาเพิ่งจะเป็นกำพร้า ซึ่งยังไม่รู้หนทางชีวิตข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร เขาไม่มีทางดึงเธอลงมาลำบากกับเขาด้วยแน่ๆ เขาต้องสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงเสียก่อน ต่อเมื่อถึงวันที่คิดว่าสามารถเลี้ยงดูเธอได้แล้ว ก็กลับไม่กล้าบอกอีก เพราะกลัวจะเสียเพื่อน ยังคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งเขาเกิดกล้าบอกขึ้นมาจริงๆ มันจะสายไปแล้วไหม แล้ววันนี้เขาก็ได้รู้ว่ามันสายไปแล้ว อนัญญานอนลืมตานิ่ง ไม่กระดุกกระดิกตัวอย่างที่เคยทำเป็นประจำยามตื่นนอน ปกติเธอจะต้องชักดิ้นชักงอสักหนึ่งรอบตอนได้ยินเสียงเพลงปลุก จากนั้นก็ผุดลุกผุดนั่งอีกสักสองสามทีจึงได้ฤกษ์เดินไปเข้าห้องน้ำ แต่เช้านี้เนื่องจากไม่ได้นอนคนเดียว กลัวแม่ที่นอนอยู่ข้างๆจะตื่น จึงไม่อยากขยับตัวมากนัก นอนมองไปรอบๆ ก็ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆ ที่เคยนอนห้องนี้กับพ่อแม่ทุกคืน จนกระทั่งพ่อทำห้องนอนส่วนตัวให้ตอนอายุสิบสอง จึงไม่ได้กลับมานอนห้องนี้อีกเลย แปลกจัง มันเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะ แต่แม่ก็ยังเก็บทุกอย่างไว้เหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยน ตู้ เตียง ผ้าม่าน ยังเป็นของเดิมทั้งหมด แต่ก็ถูกทำความสะอาดไว้เป็นอย่างดี แม่ยังหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆ แน่ละ ก็มันเพิ่งตีห้ากว่าๆเองนี่ ปกติเธอก็ต้องยังหลับอยู่ แต่เช้านี้ไม่รู้เพราะแปลกที่นอน หรือเพราะมีเรื่องให้คิดมาก จึงทำให้ลืมตาตื่นขึ้นมา ป่านนี้คนที่กำลังจับจองห้องนอนของเธออยู่ คนที่ทำให้เธอต้องคิดหนักจนนอนไม่ค่อยหลับ จะตื่นหรือยังก็ไม่รู้ แล้วเธอก็นึกถึงคำชวนของเขาเมื่อเย็นวาน พรุ่งนี้เราตื่นแต่เช้าไปวิ่งออกกำลังกายกันนะครับอันนา ซอยบ้านคุณลึกดี แถมเชื่อมต่อไปซอยอื่นๆได้ด้วย วิ่งตามซอยไปเรื่อยๆ สัก หกเจ็ด ซอยก็น่าจะได้หลายกิโลอยู่นะครับ ต้องไปวิ่งด้วยเหรอคะ หยุดสักวันไม่ได้เหรอ ถือว่ามาเที่ยว เธอไม่ได้ปลื้มกับการไปวิ่งออกกำลังกายมากนัก หาเรื่องหยุดตลอด ยิ่งมาเที่ยวแบบนี้ ยิ่งต้องออกไปวิ่งนะครับ ได้เปลี่ยนที่วิ่งใหม่ๆ น่าสนุกดีออก เขาคงลืมไปว่ามันเป็นที่วิ่งใหม่ๆสำหรับเขาเพียงคนเดียว เพราะเธอวิ่งเล่นในซอยนี้จนทะลุไปซอยข้างๆมาตั้งแต่เด็กแล้ว เธอรู้สึกว่าไม่เห็นค่อยมีอะไรใหม่ๆให้ดูเลย ดีไม่ดีจะโดนหมาวิ่งไล่เอาอีกต่างหาก อันที่จริงเธอก็ไปวิ่งเป็นเพื่อนเขาได้อยู่หรอก แต่ติดตรงที่ว่าถ้าไปวิ่งกับเขาก็ต้องถูกคนรู้จักแถวนี้คอยถามคำถามที่เธอไม่อยากตอบ ซึ่งเธอโดนมาซะอ่วมแล้ว แฟนเหรอจ๊ะอันนา แหม มีแฟนกับเขาสักทีนะ พามาเจอแม่ก็แปลว่าใกล้แต่งกันแล้วสิ ป้าแหม่มร้านข้าวต้มทัก เฮ้ย แฟนหล่อนั่นเนี่ย จะแต่งที่นี่หรือแต่งกรุงเทพล่ะ ยายพอใจเพื่อนสมัยมัธยมต้มถาม เออ แฟนเป็นตำรวจเหรอ ดีดี การงานมั่นคง เราก็อายุพอสมควรแล้วนะอนัญญา รีบแต่งก็ดีนะ จะได้มีลูกทันใช้ ครูกาญจนาแนะนำ พวกเขาแค่เห็นเธอพารักชาติมาพบแม่ จากนั้นก็ไปทำบุญครบรอบวันเสียของพ่อที่วัด ไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านแถวบ้าน และสุดท้ายก็แวะตลาด เพื่อซื้อของมาทำอาหารกันเองสำหรับมื้อเย็น แต่ทุกที่ที่ไปจะต้องเจอคนรู้จัก อันนี้เข้าใจได้ เพราะเมืองมันเล็ก แต่ที่เธอไม่เข้าใจก็คือ กะอีแค่พาแฟนกลับมาบ้านด้วยเนี่ย ลือกันไปซะไกลขนาดจะแต่งงานเลยเหรอ เฮ้อ คนหนอคน ข่าวลือนี่มันกระจายง่ายจริงๆ คิดแล้วก็เซ็ง เธอจึงค่อยๆลุกเดินมาที่หน้าต่าง มองออกไปทางบ้านฝั่งตรงข้าม เห็นเงาคนเดินไปเดินมาอยู่ เธอคิดว่าเขาต้องตื่นแล้วแน่ๆ ไปหาดีกว่า กิ่งไม้บนกระถางต้นไม้ที่วางอยู่บนระเบียงชั้นสองของบ้าน ไหวยวบยาบ จนกวินต้องมองแล้วมองอีกจากทางหน้าต่างในห้องนอน ต่อเมื่อเขาเปิดประตูระเบียงออกมาดู ก็เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังพยายามใช้ขาตะกายราวระเบียงไม้อยู่อย่างทุลักทุเล ขาข้างหนึ่งของเธอแตะอยู่ที่ระเบียงสำเร็จแล้ว แต่อีกข้างยังอยู่ที่ต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่เลย จนกระทั่งเธอกรีดร้อง ว้าย มดกัด โอ้ยคัน เธอปล่อยมือข้างหนึ่งจากการยึดกิ่งไม้เพื่อไปเกาตรงหัวเข่าที่คันยิบยิบ กวินเห็นท่าไม่ดี จึงก้าวขายาวๆ ไม่กี่ก้าวก็ถึงริมระเบียง แล้วเอื้อมแขนไปดึงตัวเธอมาอยู่ในอ้อมอกกว้างของเขา จากนั้นก็อุ้มเธอปลิวข้ามราวระเบียงมาอย่างง่ายดาย อันนา ปีนมาได้ไงเนี่ย เขาถามหลังจากวางเธอลงจากอ้อมอกเรียบร้อยแล้ว โธ่ ปีนมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนนั้นขาสั้นกว่านี้ตั้งเยอะ ยังปีนมาได้เลย ตอนนี้ทำไมปีนลำบากจัง อ๋อ ต้องเป็นเพราะมีมดแดงมากัดแน่ๆเลย ทำให้ปีนยากขึ้น เธอมั่นใจ ไม่ใช่หรอก เป็นเพราะแก่น่ะ ขาแข้งมันเลยแข็ง ไม่ยืดหยุ่นเหมือนแต่ก่อน กวินหยอกล้อเธอ จะบ้าเหรอวิน ฉันยังไม่แก่ย่ะ แต่ว่าไปแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ขอนั่งพักหน่อย พูดจบ อนัญญาก็ลงนั่งขัดสมาธิ เอาหลังพิงฝาผนัง หันหน้าออกไปทางนอกระเบียง กวินลงนั่งข้างๆเธอ เขาเหยียดขายาวทั้งสองข้างไปด้านหน้า สายตามองไปบนท้องฟ้า แล้วจึงเห็นว่าพระอาทิตย์กำลังส่องแสงขึ้นมาช้าๆ จากเส้นขอบฟ้าอันไกลโพ้น บรรยากาศที่ขมุกขมัวมาหลายชั่วโมงกำลังจะสดใส เหมือนกับหัวใจของเขาไม่มีผิด เมื่อคืนนี้เขาต้องข่มตาหลับไปพร้อมกับหัวใจอันหม่นหมอง แต่พอตื่นเช้ามาได้เจอเธอคนที่วนเวียนอยู่ในสมองเขาเกือบค่อนคืน ความสดใสก็แผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจทันที เมื่อวานทำไมไม่ไปทำบุญครบรอบวันเสียพ่อเรา ฮะ อนัญญาถามอย่างหาเรื่อง เขาอยากจะพูดว่าก็กำลังจะไป แต่พอเห็นเธอลงมาจากรถคันใหญ่ ที่ผู้ชายคนนั้นขับมาจอดที่หน้าบ้านเธอ แข้งขาเขาก็เกิดอ่อน จิตเริ่มตก เลยไม่ปงไม่ไปมันแล้ว แต่สิ่งที่พูดออกไปคือ เราไม่ค่อยสบายน่ะ ทันใดนั้นเอง เธอก็เอาหลังมือไปอังที่หน้าผากเขาทันที พร้อมถามอย่างห่วงใย เป็นอะไร เป็นไข้หรือเปล่า เขาจับมือบางที่หน้าผาก เอาลงมากุมไว้ครู่หนึ่ง แล้วจึงปล่อย ไม่เป็นอะไรแล้ว เออ ที่บอกว่าปีนมาตั้งแต่เด็กน่ะ ปีนมาตอนไหน ทำไมเราไม่รู้ ตอนที่เธอไปเรียนกรุงเทพไง เราหนีออกจากบ้านน่ะ ไม่รู้จะไปไหน เลยปีนรั้วบ้านเธอมา แล้วก็ปีนขึ้นมานั่งที่ระเบียงห้องเธอแบบนี้แหละ หนีออกจากบ้าน เขาตกใจ จากนั้นก็เดาได้ โดนครูอานนท์ขัดใจละสิท่า ก็ใช่นะสิ พ่อชอบบังคับให้กินผักมั่งละ ให้ท่องศัพท์มั่งละ เราไม่อยากทำ หนีซะเลย เอาแต่ใจตัวเองจริงๆเลยอันนา ปกติพ่อแม่ก็ตามใจแทบทุกอย่างอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องหนีออกจากบ้านเลย พวกเขาเป็นห่วงแย่ กวินพูดอย่างอ่อนใจ โอ๊ย เป็นห่วงอะไรกัน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราหนีออกมา พอฟ้าเริ่มมืดๆ เราก็วิ่งกลับบ้านแล้ว กลัวผีน่ะ เธอเล่าอย่างไม่อาย ฮ่าฮ่าฮ่า คือออกมาแป๊บเดียว เขาคงนึกว่ามาคุยกับหลวงตานะสิ เขาหมายถึงตาวสันต์ที่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชเป็นพระ ก็คงงั้นแหละ ขนาดตอนนั้นหลวงตาวสันต์อยู่ในบ้านยังไม่รู้เลยว่าเราแอบปีนเข้ามา เราหนีออกจากบ้านหลายครั้งอยู่นะ แต่พ่อแม่ไม่เคยรู้สักครั้ง นึกว่ามาคุยกับหลวงตามั่งละ นึกว่าไปเดินเล่นหน้าปากซอยมั่งละ เธอมั่นใจว่าพ่อกับแม่ไม่รู้ เพราะเมื่อกลับเข้าบ้านก็ไม่มีใครว่าอะไร อย่างมากก็ทักว่าไปโน่นไปนี่มาหรือ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าที่เธอหนีออกจากบ้าน เวลาจะหนีออกจากบ้านมันต้องหนีตอนกลางคืน หนีตอนกลางวันพ่อแม่ก็นึกว่าไปเที่ยวเล่นนะสิ กวินแนะนำซะอีก ไม่เอาหรอก กลางคืนมันมืด ก็บอกแล้วไงว่ากลัวผี เธอส่ายหน้ายิกยิก ฮ่าฮ่าฮ่ากวินหัวเราะออกมาเสียงดัง เขาไม่อยากให้เวลานี้ผ่านไปเลย อยากนั่งคุยกับเธอแบบนี้ทั้งวัน แต่เมื่อนึกถึงความเป็นจริงว่าเธอมีแฟนแล้วก็อดไม่ได้ที่จะสลดอยู่ในใจลึกๆ พาแฟนมาพบน้าออนเหรอ คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย เขาถามโดยไม่ได้อยากรู้คำตอบนัก เราเห็นช่วงนี้เธอยุ่งๆ เรื่องทำร้านสาขาสอง เราเองก็มีไอ้โน่นไอ้นี่ทำเยอะ เลยยังไม่ได้โทรมาอัปเดต อีกอย่างเราเพิ่งคบกับเขาได้ไม่กี่เดือนเอง เราก็ว่าเธอคงเพิ่งคบกับแฟนได้ไม่นาน แต่เห็นเขาลือกันว่าเธอใกล้แต่งงานแล้วนะ ฮะ เธอก็ได้ยินข่าวลือนี้ด้วยเหรอ อนัญญาตกใจอย่างหนัก ได้ยินเด็กที่ร้านมันคุยกัน ว่าพี่อันนาพาแฟนมาพบน้าออน และคงจะแต่งเร็วๆนี้ เขาเล่าเท่านี้ไม่ได้เล่าด้วยว่าตอนที่ได้ยิน เขาหัวใจถึงกับหล่นไปที่ตาตุ่ม โถเอ้ย คนเรานะคนเรา มโนกันไปไกลเลย เจ้าตัวยังไม่ได้พูดสักคำ เธอบ่นอย่างอ่อนใจ แปลว่ายังไม่ใกล้แต่งเหรอ เขาถามอย่างมีความหวัง จริงๆ คือเขาอยากแต่ง แต่เรายังไม่พร้อม ทำไมล่ะ รออะไร อายุก็แต่งได้แล้วนะ เขาถามแล้วก็ต้องปวดใจกับคำถามตัวเอง ก็เราคบกับเขามาแค่ไม่กี่เดือนก็รู้สึกอึดอัดนิดๆแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ แต่ความเห็นมันไม่ตรงกันหลายอย่าง อย่างเรื่องแต่งงาน เขาอยากเร่ง แต่เราอยากยืดออกไปก่อน แถมเรื่องที่เขาอยากมีลูก แต่เราไม่อยากมีอีกล่ะ เธอเล่าโดยไม่ปิดบัง เพราะถือว่ากวินคือเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังได้แทบทุกเรื่อง ทำไมไม่อยากมีลูกล่ะ เขาสงสัย เพราะปกติก็เห็นเธอชอบเด็กอยู่มาก ก็ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนี่ อย่างพ่อเราก็เสียตั้งแต่เราเพิ่งเรียนจบ ส่วนพ่อแม่เธอก็เสียตั้งแต่เธอยังไม่จบมัธยม เรากลัวว่าจะตายไปก่อน ไม่อยากให้ลูกเป็นกำพร้า อีกอย่างกลัวเลี้ยงเขาได้ไม่ดีด้วย สมัยนี้สิ่งแวดล้อมมันน่ากลัวจะตาย เพราะเธอเคยประสบกับความไม่แน่นอนมาก่อนในชีวิต จึงทำให้กลัว ชีวิตคนเราไม่แน่นอนก็จริง แต่เราจะมัวแต่มากลัวความไม่แน่นอน จนไม่เป็นอันทำอะไรไม่ได้หรอกนะอันนา คนเราก็ต้องดำเนินชีวิตไปตามวิถีของมัน แต่สิ่งที่ควรทำก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ เพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่จะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเรามีลูกนะ เราตั้งใจจะเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนเขาให้ดีที่สุด ถ้าเกิดต้องตายเร็วจริงๆ อย่างน้อยสิ่งที่เราสั่งสอนไว้ มันก็จะยังอยู่ในใจเขา อย่างเรากับเธอไง ทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยลืมสิ่งที่พ่อแม่เคยเตือนเคยสอนไว้ไม่ใช่หรอ ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อมสมัยนี้ที่น่ากลัวน่ะ เราก็สร้างภูมิต้านทานให้เขาสิ มีครอบครัวที่เข้าใจ อบอุ่น เขาไปเจออะไรร้ายๆข้างนอก เขาก็เข้มแข็งพอที่จะต่อสู้กับมันได้ แต่ถ้าวันไหนเขาสู้ไม่ไหว เขาก็แค่กลับมาบ้าน มาเอากำลังใจจากคนในครอบครัว จะได้มีแรงกลับไปสู้ชีวิตต่อไป อนัญญาคิดตามที่กวินพูด ถ้ารักชาติพูดกับเธอแบบนี้ มันอาจทำให้เธอรู้สึกอยากมีลูกกับเขาขึ้นมาบ้างก็ได้ แต่คิดแล้วก็ขำ ไม่นึกว่าเพื่อนหน้ากวนที่ชอบแกล้งเธอตั้งแต่เด็กๆคนนี้ จะมีความคิดอะไรดีๆแบบนี้ด้วย ถ้าเขามีลูก เขาคงต้องเลี้ยงลูกได้ดีแน่ๆ เธอเชื่ออย่างนั้น แต่แล้วก็เกิดสงสัยขึ้นมา เพราะอย่าว่าแต่มีลูกเลย ขนาดแฟน เธอยังไม่เห็นว่าเขามีแม้แต่เงา วิน เธอเคยมีแฟนหรือเปล่า เฮ้ย อยู่ดีๆมาวกเข้าเรื่องเราทำไม เขาไม่รู้จะตอบยังไง เพราะพี่บีที่เคยคบกัน สามสี่ อาทิตย์นั่น ไม่น่าจะเรียกว่าแฟนได้ ก็เราไม่เคยเห็นเธอมีใครเลยนี่นา แม่บอกว่าเดี๋ยวนี้เธอฮอตใหญ่แล้วนะ ตั้งแต่ไปเล่นกีตาร์ให้งานแต่งลูกชายผู้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วน่ะ กลายเป็นหนุ่มเซอร์สุดติสประจำเมืองไปเลย เล่นกีตาร์ก็เก่ง ร้องเพลงก็เพราะ สาวกรี๊ดตึม แม่บอก แม่เธอเพิ่งเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเมื่อวานนี้เอง ยังคิดเลยว่าว่างๆต้องชวนเขาไปเล่นกีตาร์ให้งานแต่งของลูกค้าที่โรงแรมเธอหน่อยแล้ว ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เขาเขินจนหน้าแดง เธอหันไปมองหน้าเขาชัดๆ พินิจพิจารณาอยู่ชั่วครู่แล้วจึงพูดว่า ถึงแม้เธอจะไม่หล่อขนาดเป็นพระเอกหนังได้นะ แต่ก็ถือว่าหน้าตาใช้ได้ แถมตัวยังสูงอีกต่างหาก เราไม่แปลกใจเลยที่แม่บอกว่ามีสาวๆมาชอบเธอเยอะ แต่ที่น่าแปลกก็คือทำไมเธอไม่เลือกสาวสักคนเป็นแฟนสักทีล่ะ เอ๊ะ หรือว่า เธอหยุดพูดแค่นั้น ทำให้หัวใจกวินแทบหยุดเต้น หรือว่าเธอจะรู้ว่าเป็นเพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้เขาไม่เคยมองใครเลย เธอเป็นเกย์ใช่ไหม อนัญญาถาม พร้อมจ้องหน้าเขาเขม็ง เฮ้ย เขาตกใจจนต้องอุทานออกมา ไม่เป็นไรนะวิน ไม่ว่าเธอจะมีรสนิยมแบบไหน เราก็รับได้ อนัญญาเอามือตบไหล่เขาเบาๆ แสดงความเข้าใจอย่างเต็มที่ บ้าแล้วอันนา หาว่าคนอื่นมโน ตัวเองก็เป็น แค่เราไม่เลือกคบใครเป็นแฟน คิดว่าเป็นเกย์เลยเหรอ เขางงกับความคิดเธอจนต้องเกาหัวแกลกๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เออเนอะ ว่าแต่คนอื่นเราก็เป็นซะเอง แต่เราว่าเราต้องไปกระพือข่าวสร้างกระแสซะหน่อยแล้วล่ะ ว่าเธอเป็นเกย์ อนัญญาพูดด้วยแววตาเป็นประกาย เห็นเป็นเรื่องสนุกไปซะแล้ว เออ ดีนะ ไม่ชอบให้คนอื่นลือเรื่องตัวเอง แต่จะไปปล่อยข่าวลือเรื่องคนอื่น กวินส่ายหัว แต่ก็ไม่ถือสาอะไร ก็เราต้องหาเรื่องใหม่ให้เขาลือกันนี่ ถ้ามีข่าวว่าเธอเป็นเกย์นะ คนก็จะลืมเรื่องแต่งงานของเราไปเลย เราจะได้หลุดจากวงจรข่าวลือนี้สักทีไง เธอมีแผนการร้ายอยู่ในใจ นิสัยดีนะเราน่ะ เขาประชด แน่นอนอยู่แล้ว เธอยอมรับอย่างภาคภูมิ แต่เมื่อสายตาเหลือบไปมองตรงหน้าบ้านตัวเอง ก็เห็นรักชาติกำลังเดินออกมาจากประตูรั้ว โดยแต่งชุดเตรียมพร้อมวิ่งมาเรียบร้อย นั่นไง ออกมาแล้ว ดูสิ หันซ้ายหันขวาใหญ่เลย สงสัยกำลังงงนะ ว่าเราหายไปไหน คาดว่าแม่คงตื่นแล้ว และบอกเขาว่าเราไม่ได้อยู่ในห้อง เธอนั่งมองเขายืนทำหน้าเลิกลักเลิกลัก โดยไม่มีทีท่าว่าจะขยับตัวลุก เอ้า ก็ไปหาเขาสิ ปล่อยให้เขายืนงงอยู่ทำไมอันนา กวินไม่อยากให้เธอไป แต่ก็ควรบอกให้เธอทำสิ่งที่ถูกต้อง ก็ได้ งั้นเราไปก่อนนะ พูดแล้วเธอก็ลุกพรวดก้าวขายาวๆไปตรงราวระเบียง อันนา อะไรอีกล่ะ เดี๋ยวไล่เดี๋ยวเรียก เดินลงบันไดสิ จะปีนลงไปทำไม ไม่เอาล่ะ ลงบันไดมันอ้อม ปีนไปเร็วกว่า กวินมองดูเธอ ปีนจากราวระเบียง ข้ามไปที่ต้นมะม่วงอย่างน่าหวาดเสียว ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ถ้าเธอตกลงไปจะทำยังไง แววตาห่วงใยคู่นั้น มองดูเธอปีนต้นไม้ลงไปถึงพื้นดิน แล้วเดินหายไปในหมู่แมกไม้ จนไปโผล่อีกทีที่หน้าบ้าน ตรงที่ผู้ชายตัวขาวจั๊วะคนนั้นยืนอยู่ พอเขาเห็นว่าเธอกลับลงไปได้อย่างปลอดภัยแล้ว จึงเดินกลับเข้าห้อง เพราะไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจอีก โปรดติดตามตอนต่อไป สนใจสั่งซื้อนิยายของกอใจ หาซื้อได้ที่เว็บ เม็บ อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ